แจกวัตถุมงคลเป็นเหรียญหลวงพ่อทรัพย์เหรียญก็เหลือน้อยแล้วโยม อาตมาก็กลัวอยู่ว่าเดี๋ยวกว่าจะถึงวันสุดท้ายเนี่ยจะไม่มีอะไรที่อยากได้เรียกว่า นะเป็นวัตถุมงคล ชั้นยอดเนาะ นะไม่ว่าจะเป็นรูปหล่อไม่ว่าจะเป็นเหรียญ คนหลายท่านก็มีโอกาสได้มากราบมาไหว้หลายครั้ง บางคนก็มีโอกาสได้มาขอพรแล้วก็มาแก้บนมากบ้างน้อยบ้างก็อยู่ที่ช่วงระยะเวลาจะเป็นไข่ต้มก็มีหมากพลูก็มีดอกไม้พวงมาลัย
โอเค
สัมมาบูชาพระ
อันนี้อันนี้เฉพาะผ้าป่าลอยฟ้าใช่ไหม ก็คือก็คือหนึ่งร้อยก็คือหนึ่งผืน
ดอกไม้ก็
ก็นี่คือกรรมการผ้าป่าลอยฟ้าครับผม
นะต้องใช้ระยะเวลานาน อย่างอุโบสถหลังนี้เห็นหลังใหญ่ๆอย่างนี้บาทหรือว่าบริจาคเป็นล้านบาทนะก็ อยู่ที่ บางวัดนะก่อสร้างโบสถ์เนี่ยยี่สิบปีก็ยังไม่เสร็จเลยโยมเอ้ย นะจนเปลี่ยนเจ้าวาดไปหลายรุ่นก็ยังไม่เสร็จแต่วัดปักแรดนี้นะอาศัยบารมีของหลวงพ่อทรัพย์ ทำกุศลสร้างอุโบสถ นะแล้วก็ญาติโยมจากที่อื่น
ทอง ด้านนี้เลยนะกราบเลยจ้ากราบเชิญเจริญพรด้านนี้จ้ะ นะอย่าลืมจ้ะ ลงมาแล้วอย่าลืมแวะมากราบนมัสการหลวงพ่อทรัพย์
เดี๋ยวไม่พอแจก
ลงมาจากอุโบสถหลังใหม่แล้วอย่าลืมแวะมากราบ
ที่หนึ่ง ทันได้ มาปิดทองฝังลูกนิมิตวัดปากแรกเนี่ย ถ้าใครทันอุโบสถหลังหนึ่งหลังสองเนี่ย อายุก็จะแทบไม่เหลือแล้วมั้งโยม โยมรับไปดิวด้วยนะ ไปดิวชิงโชคเราไม่เอาเนาะจากอนุโมทนาบุญนะ นะถ้าใครอันนี้เขาชิงโชครางวัลนะโยมนะ นะให้เกียรติ จากอนุโมทนาบุญ นะเกิดมาชั่วชีวิตหนึ่งได้ทันปักหวายลูกนิมิตวัดปากแรกโบสถ์หลังที่สามนี่ โยมใส่ถังเลยจ้ะ ภายภาคหน้าใครจะไปรู้ว่าวัตถุมงคลนี้จะ อาจจะราคาขึ้นก็ได้ นะพระสมเด็จเอาใบปลิวด้วยใบปลิวเขียนให้หน่อยจะ
กองอำนวยการใหญ่ก่อนเลยจ้ะ
โยมจะโยม
คนนั้นน่ะเดินลงมานะแสนกว่านะทำบุญ
เอาสีอะไรโยม
เดี๋ยวทำให้ลูกกลาง
ธูปเทียน ลงพระป่าลอยฟ้าก่อนเลยเนาะ ไปปิดทอง
อยากได้สีอะไรก็แจก
เลี้ยวซ้ายเลยจ้าขึ้นอุโบสถหลังใหม่นะ ขึ้นไปยังอุโบสถหลังใหม่หลังวัดนะ
แจกให้โยมนะแล้วก็ขอประกาศประชาสัมพันธ์สักนิดหนึ่งนะโยมว่า
ลานจอดรถที่หลังวัดนะ
ญาติโยมวัดก็
ยังไม่ได้บูชาดอกไม้ธูปเทียน
ลัง
มีมากมีน้อยมีมากทำมากมีน้อยทำน้อยทำบ่อยก็มากเอง เนี่ยเขาก็จะมอบแผ่นทองพร้อมผ้าสามสีให้กับเรา นำไปผูกแผ่นสี ใหญ่ เราก็สะสมบุญตามกองบุญนะโยม ใส่บาตรก็ได้หรือว่าจะปิดทองแผ่นเสมาผูกผ้าสามสีก็ขอเรียนเชิญเจริญพรได้เลยนะโยมเขาละใส่ถ่ายรูป <laughs> เออ
อยากจะเป็นเศรษฐีที่นาราชาที่ดินถวายที่ดินด้วยกันก่อนนะโยมนะ
การโมทนาสาธุ แล้วแต่ศรัทธาเลยแต่โยมยี่สิบบาทเอาตังค์ใส่ตู้คณะกรรมการเขาก็จะมอบแผ่นทองพร้อมผ้าสามสีให้
บาทสิบบาทถวายที่ดินให้เช่นเดียวกันนะโยมนะ
เราก็นำไปผูก
สร้างอุโบสถด้วยกันแล้วถวายที่ดินสร้างอุโบสถด้วยกันโยมตารางวาละบาทเดียวจ้ะ ครอบครัวไหนครอบครัวใดอยากจะร่วมบุญด้วยกันเป็นเจ้าภาพ ตัดวายลูกนิมิตประจำวันเกิดนะโยมนะเนี่ยร่วมบุญร่วมกุศลด้วยกันจ้า
นะก็ขอเชื้อเชิญเจริญศรัทธาคณะสายทานศรัทธาที่เดินทางหลั่งไหลกันมายังธรรมสภาศาลาสโมสรแห่งนี้นะโยมนะ สำหรับวันนี้เนี่ยอาตมาภาพในนามตัวแทนของคณะสงฆ์วัดปักแรดนั้น ก็ขออ้างอิงอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยจงมาเป็นธงชัยกลางกั้นคุ้มครองปกปักรักษาสโมสรแห่งนี้เนี่ย นะเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ประการอันมีอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติตลอดจนจะคิดสิ่งหนึ่งประการพันสำเร็จขอให้คุณพระพุทธคุ้มคุณ มาแปลเปลี่ยนเป็นทรัพย์ภายในที่เป็นโลกุตตรทรัพย์นะประกอบไปด้วยศรัทธาศีลได้นำจาคะที่ชุ่มไปในมือนี้เนี่ยมาสละไว้ในพระพุทธศาสนา
ถวายที่ดินตามแต่ศรัทธานิยมนะห้าบาทสิบบาทร่วมบุญร่วมกุศลด้วยกันได้
สมความมุ่งมั่นปรารถนา นะความเจ็บอย่ารู้ได้ความไข้จงอย่ารู้มีให้เจริญมั่งเจริญมีเจริญศักดิ์เจริญศรีทุกคนทุกท่านทุกประการ
อยากจะเป็นเศรษฐีที่นาราชาที่ดินมีที่อยู่ที่ดินเป็นของ
นะ มาแล้ว
ล่างนี้จะเป็นเหรียญลูกไข่ ส่วนใหญ่โยมจะชอบสีดำนะโยมนะเพราะว่ามีความเข้มขลัง จ้ะ โมงเย็นอีกแล้วโยม ตอนนี้สี่โมง สี่สิบหกนาทีแล้วพูดไปพูดมาใกล้ จะหมดไปอีกหนึ่งชั่วโมงแล้ว
ปิดปิดทองเสร็จแล้วก็แวะมาก่อนนะโยม
อนุโมทนาญาติโยมร่วมบุญถวายที่ดินด้วยกันถวายที่ดินตามแต่ศรัทธาอยากเองไม่ต้องไปขอเขาอยู่ไม่ต้องไป
ตัวเราไปพระประจำวันของเราแล้วก็ใส่บาตรได้เลย สู่เรา
จะมากจะน้อยอย่างไรแล้วแต่สิ่งเลื่อมใสตามแต่ใจศรัทธา
ใส่ ไม่ได้เก่งพ่อหมอปีดี ลูก
เหรียญหนึ่งเหรียญแล้วก็ใบปลิวหนึ่งใบนะโยมนะอาจารย์อนุโมทนาบุญด้วย ชักชวนญาติโยมทำบุญส่วนกองบุญผ้าป่าลอยฟ้าติดได้เลยจ้ะ นะชวนญาติโยมทำบุญติดผ้าป่าลอยฟ้าหน่อย หนึ่งร้อยจะได้ผ้ายันรวยทรัพย์หนึ่งผืนนะโยมนั้นนะโยมนะ
มาไทยตลอดปีตลอดไป นะวันนี้มาบอกเอ๊ะสงสัยจังเลยพระคุณเจ้าบอกอริยทรัพย์มีอะไรบ้างเนาะ
กองบุญอื่นไม่มีแจกครับโยมเพราะว่าแต่ละกองบุญเนี่ยเขาจะแจกวัตถุมงคลต่างกัน
นะเห็นพระพุทธทักบ่อยเหลือเกิน อริยทรัพย์เนี่ยก็ ประกอบไปด้วยศรัทธา
นะจะแจกให้หรือบางคนบอกฉันหยอด
เป็นการให้ นะเป็นการทำทักษิณานุปทานเป็นความดีให้ลูกดูมาทำถูกให้หลานเราเนี่ยได้บันทึกคุณงามความดีบุญกุศลลงไปในจิตใจของเราวันนี้เราทำไว้เนี่ยเปรียบเหมือนริมสลักใจปักลงไปในกลางใจลูกหลานเราเนี่ยวันข้างหน้าที่ลูกหลานของเราเนี่ยโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่ที่สมบูรณ์แล้วเนี่ยเวลาก็ทำงานอยู่เนี่ยหรือว่าเขาสารวนสารเวียนอยู่การการหากินหาเก็บเนี่ย
ตู้บนโบสถ์มาแล้วร้อย
เขาจะได้หวนระลึกนึกถึงญาติโยมทุกคนทุกท่านและพาญาติโยมเนี่ยมาสร้างบุญสร้างบารมี ใจของญาติโยมทุกคนทุกท่าน นะวันนี้วันดีเลิกดีรุ่งดีมงคลดียามดีแล้วท่านทั้งหลายจะได้มีแต่ความสุขความเจริญคิดสิ่งหนึ่งประการใดจะได้สมความมุ่งมั่นปรารถนา นะปิดลูกนิมิตลูกที่เก้าแล้วอย่าเพิ่งเลยกันไปนะโยมนะย้อนรอยถอยหลังกลับมาเป็นเจ้าภาพกระเบื้องเครื่องมุงบังกันเสียก่อนจะได้มีแต่ความสุขวันนี้วันดีจังเลยแล้ววันนี้นะโยมจ๋าถ้าโยมทำบุญเมื่อทำทานอุทิศแล้วเนี่ยก็อย่าลืมด้วยนะโยมนะ
ถวายที่ดินด้วยกันก่อนสักหนึ่งตารางวาตารางวาละบาท
อุทิศบุญกุศลนี้เนี่ยเป็นเทวตาพีด้วยก็คืออุทิศให้กับเทวตาการทำปฏิการของใจและสถานสูง การทำทักษิณานุปทานเป็นสถานแก่พระสงฆ์แล้วเนี่ย ย่อมเปลี่ยนแปลงสถานะของผู้ที่ล่วงลับ
พระพุทธรัตนอุดมทรัพย์ เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ตัวเราในช่วงปีใหม่โยม ที่มาใหม่ก็เดินขึ้นบันไดเข้าไปในโบสถ์เลยปิดลูกที่สองที่สามด้านล่าง ก็ได้ ไปปิดลูกเอกลูกแรกก่อนแล้วก็ขอพรจาก
กานังอุกาปติ อิจิตังปฏิตังตุมังคิปเมวะสมิจโตสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรส
เราไม่กำหนดกฎเกณฑ์ ทำสักร้อยนะจะได้ มีความเจริญรุ่งเรืองมีความสุขความเจริญนะ
จะแลกตังเหรียญเปลี่ยนตังย่อยแลกได้ด้านหลังอาตมาในกองรายการนี่นะตู้ทำบุญก็แลกได้เลย เลขอะไร
เดินตรงเข้าไปหน้าวัดเลยไปที่กองอำนวยการใหญ่ก่อนเลยจ้ะ นะท่านที่มาใหม่ยังไม่ได้
แล้วแต่ศรัทธา แต่ว่าถ้าอยากได้เหรียญก็ต้องทำหนึ่งร้อยขึ้นไปนะโยมเนาะเพราะว่าตอนนี้วัตถุมงคลเหลือน้อยแล้ว จำกัดนะท่านนะ จะอนุโมทนาบุญด้วยเอ้าแจกจะแจกแดงกับสีดำชอบสีไหนเอาสี
หรือสระสระบุรีสระบุรี
แล้วแต่ศรัทธาราคาเลย
ครับ
กำหนดกฎเกณฑ์นะ
วันนี้ก็มา
หนึ่งร้อยเนาะ
ช่วยงานวัดปากแรด
สิบบาทยี่สิบบาทใส่
โยมอยากได้
ขอบคุณครับพระอาจารย์ครับ
ตู้เลยจ้ะ
นะใช่ไหม
ทานดอกไม้ทันทีจ้ะแล้วแต่
ส่วนดอกไม้ธูปเทียนยังไงโยมจุดธูปจุดเทียนไหว้พระในเต็นท์ด้านข้างกองบริการได้เลยนะ ก็ได้ยินเสียงพระประชาสัมพันธ์ก็คงเข้าใจแล้วส่วนคนที่มาใหม่ๆบางคนยังไม่เข้าใจพระก็ต้องคอยแต่บางคนบางท่านไม่ค่อยมีเวลาว่างไปทำบุญเนี่ยก็ต้องคอยชี้แนะ มีใบปลิวชิงโชคให้ได้เขียนชื่อนามสกุลกัน เนี่ยจะได้เอาเบอร์ปัจจุบันที่ใช้อยู่นะ ไม่ใช่ไปเอาเบอร์จากไหนก็ไม่รู้มาเขียนได้โทรหาไม่ติดโยมโทรหาไม่ติด ถ้าโทรไปแล้วไม่ จ้ะใบปลิวชิงโชคเขียนชื่อนามสกุลแล้วก็เบอร์โทรศัพท์ใส่ไว้นี่นะเดี๋ยวช่วงประมาณเวลาสองทุ่มจะไปนะโยม ได้ยินเสียงปลาไหม ดอกไม้ไหว้พระในเต็นท์สีน้ำเงินตรงนี้นะ นะ สร้างโบสถ์โยมตัว ประมาณสองทุ่ม อาศูนย์สอง หนึ่งได้เลยโยมนะ โยมชอบเหรียญสีอะไรจ๊ะ เอาสีดำเนาะจับได้ก็จะได้โทรไปตามเบอร์ที่ท่านเขียนไว้จ้ะ ทำบุญสร้างโบสถ์โยมพ่อชอบเหรียญสีอะไร มีสีดำกับสีทองแดง เอาสีทองแดงเนาะ จ้ะเอาให้ใบปลิวไป จ้ะอนุโมทนาบุญสร้างโบสถ์โยมชอบเหรียญสีอะไร สีดำใช่ไหม จ้ะ อันไหนเนี่ยแบงค์ใส่ไปแล้วก็ปักไว้ได้เลยที่ต้นโพ โยมชอบเหรียญสีอะไรจ๊ะ มีสีทองแดงกับสีดำ สีทองแดงเนาะอ้าว ทำบุญโยมหมด ทั้งรุ่นสร้างโบสถ์ทั้งรุ่นปิดทองหมดแล้ว นะไม่ว่าจะเป็นเก้านิ้วเจ็ดนิ้วห้านิ้วหนึ่งจุดห้านิ้วหมด นะ สำหรับรูปหล่ออยู่ไว้ด้วยจ้ะ หนึ่งร้อยให้เหรียญหลวงพ่อทรัพย์หนึ่งเหรียญ เขียนชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์ใส่ไว้นี่เดี๋ยวเขาจะแจกรางวัลนะเป็นการสุ่มนะสุ่มแจกรางวัล สร้อยคอทองคำวันละหนึ่งเส้นแล้วก็พัดลมวันละสิบตัว แต่ถ้าใครอยากได้รางวัลใหญ่กว่านี้ต้องรอวันสุดท้ายแจกเลย เพราะฉะนั้นมีกระสนี้แลกแบงค์ย่อยเอาไว้ไปทำบุญก็แลกได้เลยด้านหลังอาตมานี่มีจุดแลกเงินอยู่จ้ะ แลกตังเหรียญไปใส่หลุมลูกนิมิตกันด้วยเนอะโยมหรือใครพกตังเหรียญใส่กระเป๋ามาเยอะใส่หลุมละบาทละพันก็ยิ่งน่าชื่นใจโยมด้านกระเป๋าอันไหนไม่ได้เก็บแบงค์อะไรคืนกรรมการได้เลยนะ โยมเอาคืนกรรมการได้เลยจ้าการเปล่าอ่ะ ไม่ว่ากระดาษแล้วก็เอาใส่ในหลุมเอ้ใส่น้ำมันไว้เลยโยมแล้วก็เอาไปใส่ในหลุมลูกนิมิตลูกแรกด้านในอุโบสถนะ จะเห็นได้ดินสอแล้วก็ไปอธิษฐาน ใส่ในถุงเดียวกันไว้ตามแต่ละหลุมแต่ละหลุม นะ ด้วย จะเอาใส่ไว้ใส่ไว้ นะ
ต้นโพเงินโพทองค่ะ
ส่วนใครจะทำบุญสร้างโบสถ์ ก็ใส่ได้
ปักแล้วรวยปักแล้วรวยค่ะ
ถ้าไม่มีเงิน ไม่ต้องมาเปลี่ยนที่หลังนะโยมเนาะ มีสีทองแดงกับสีดำโยม อาสีทองแดงนะ จ้ะเขียนให้หน่อยโยมเขียนให้หน่อย จากผ้าป่าลอยฟ้า ใครติดผ้าป่าลอย คนพอแจกถึงวันที่เก้ามกราคมหรือเปล่าโยม ตอนนี้มีเหรียญหลวงพ่อทรัพย์เนาะ ในวันที่สามของปีวันนี้ เดี๋ยวมา